อยากรู้ไหมพิธีกรน้องใหม่ของเราเก่งขนาดไหน <laughs> ก่อนที่คุณจะดูคุยแซ่บโชว์
นะต้อง subscribe หรือว่ากดกระดิ่งก่อนนะคะ
แค่เนี้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาแซบกันยามบ่ายกับเรา 3 คนแล้วครับ ที่คุยแซบโชว์วันนี้พีเคหนิงและพิธีกรน้องใหม่รายงานตัวพี่แอนสวัสดี
ยินดีต้อนรับพี่แอนค่ะ
ค่ะ ศิริภักดีดำรงฤทธิ์ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ย่า
เรามีอีกคนหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งคนเก่งมาร่วมทีมของเราแล้วดีใจมากๆ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้แต่อีกหนึ่งข่าวที่ทุกคนในฮามากก็คือ
ค่ะ
ข่าวของอดีตผู้ประกาศข่าวคนดังเลยครับพี่สรยุทธของเรานี่แหละครับ
ใช่แล้วโอ้ ค่ะ
ได้รับการพักโทษ แล้วได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำแล้วเมื่อวานนี้แต่ก็ยังคงต้องติดกำไล
ง่า ค่ะ
EM นะครับคือกำไลอิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวเนี่ยถึง
อืม
14 เดือนด้วยกันครับพี่แอน
ใช่ค่ะ เพราะว่าบรรยากาศนะคะ เมื่อวานตอนเช้าเนี่ย มีความสุขแล้วก็ทุกคนมีความปิติยินดีมากนะคะ มีพี่น้องในวงการนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่ไปรอต้อนรับการกลับมาของพี่ยุทธ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น
น้องไบรท์
น้องไบร์ท
แฟนเขาด้วยแฟนเขาด้วย
น้องสาว แฟนก็มาด้วย
โตศักดิ์สิทธิ์มา
อา
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีโกติอารามบอยก็มานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเซเลบอีกเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณชูวิทย์
นี่ในจอพี่ชูวิทย์มา
อา
นักธุรกิจชื่อดังอย่างคุณตันก็มาด้วย
เพื่อนบ้านผมก็ไปด้วยนะแต่
เออ
ใช่ใช่เป็นเพื่อนบ้านคุณ
เพื่อนบ้านคุณใช่ไหมเออ
เพื่อนบ้านกันใช่ใช่แต่สิ่งที่ทุกคนสนใจคือแล้วเมื่อไหร่พี่ยุทธจะกลับมาทำงานและที่สำคัญยังทำที่เดิมอยู่ไหม
ค่ะ ค่ะ เออ
ซึ่งพี่ยุทธก็บอกว่าจะให้เขาไปไหนเขาเกิดมาจากที่นี่เขาก็ต้องอยู่ที่นี่นะพี่แอนเนาะ
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
นะ
แต่ว่าการที่จะกลับมาทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยพี่ยุทธก็บอกว่าต้องขอเวลาปรับตัวก่อนนะคะ ก่อนที่จะกลับมาทวงบัลลังก์ของ
เอาละ
<laughs>
บอกได้เลยว่าพวกเราเตรียมตกงานกันรอบสองแล้ว
อา
เอ้ย
นะครับพี่ยุทธกลับมายังไงก็ตามถ้าเกิดพี่มีโอกาสได้ดูการสัมภาษณ์ครั้งนี้ทุกวันนี้นะจะบอกว่ายินดีมากที่ได้พี่ใหญ่ที่เราเคารพนับถือมากกลับมาวงการอีกขอบคุณข่าวจากสนุก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
.com ด้วย
ค่ะ
อ่ะเข้าสู่
ดูคุยแซบโชว์จบแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ